สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงเกือบจะครึ่งแล้ว คุณยายโทรนำ ย่านแต่ลูกบ่มากินข้าว ไปเบิ่งกันหน้าเฮ็ดหยังสู่ลูกกิน
โอ้ แบบลมบ้านเฮาแบบหนาว มันว่ายังก่อ ยังก่อมัน แกงก่อ ยังก่อ เสียมาแล้ว เฮ็ดจั่งนั้นไม่ได้เฮ็ดจั่งเฮ็ดจั่งโอ้ย
คุณแม่เกียงปลา
เป็นหยังยาย
ปิ้งปลาว่าอยาก
ปิ้งปลาค่ะ
โอ้ยแม่ต้มไปบ่ต้มปลาไปบ่
แกงแกงแกงแล้วแกงแห้งเป็นเสียบตัว
ในฝาในฝาหม้อ
โอ้ยแซ่บ
นี่ของข่อยบ่มีบักพริก ลองกินบักพริกแล้วเมื่อคืนบ่ได้อีหลี ฮู้เลยว่าบ่ได้
แต่ยังว่าจะกิน
ออกแล้ว
ปิ้งปลาดุกก็เป็นน้ำแซ่บเลย
ครับหนึ่งในเด้
ฮ้อนฮ้อนเมื่อคืนเมื่อคืน
เอาตอนแม่คือกันออก
ท้องลูกซ้ำไฟ
กินยังออก
ไม่กินบักพริก โอ้ยเบิ่ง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 ลูกเจ้าผู้ใส่ชุดหมดเลย
ว่าอยู่โทรหาพ่อกับแม่แต่เช้าคักโทรปลุกมาแล้วบ่สิมายามใดนี่ มาแทงแม่นสิท่าโทรศัพท์นะ ว่าอยู่
ใส่ชุด
คือฮอดคักแท้
วันสิไป
ท่าโทรศัพท์
หมามันกอดแขนมันหนาวดิ
แต่ว่าแม่ใหญ่สิไปอันนั่น สิไปสวดมนต์ข้ามปีแลง สิไป คันบ่ไปก็สิไปนำแม่ใหญ่ตัว
โอ้ ปิ้งปลาที่ข้าวเหนียวมานั่น
ไปอันวัดบ้านเฮาแล้วเนาะ
อหย่างลูก
เอาก็อยู่ในวัด เอาผ้าห่มไปนำเพิ่น
มื้อแลง
ยายสิไปสวดมนต์ข้ามปีบ่มื้อแลง
เฮาสินอนข้ามปี
เฮานอนข้ามปีเพราะว่าลำสอดแจ้ง
ไปสวดมนต์ข้ามปี
โอ้โอ้พ่อบอกห่มใหญ่แล้วเนาะ วันนี้มื้อคืนหนาวบ่ เอาผ้าห่มใหญ่มาห่มมื้อคืน แม่ว่าตัวแป้วเสียกันยากตัวนั้นหาเฮียนเนี่ย
ตำหุ่งเฮิมไหม
เออ บ่าย 3 พุ้นล่ะ กินกับปิ้งปลา เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย เดี๋ยวจะพากินข้าวเหนียวอ่อนๆ เนาะ บ่กินข้าวเจ้ากันละกันเด้อ
เอาล่ะแม่หุงหาอยู่
โอ้
เอาอันมื้อคืนเดี๋ยวบอกว่าเนาะ ถิ่มกินได้อยู่เด้ คุณยายหุงข้าวค่ะ เออ กินกับข้าวเจ้าก็ได้ โอ้ ตำบักหุ่งมันแซ่บมาก
อืม
ย่างปลาดุกย่างดี ก็ได้ปลาดุก
ไปซื้อมื้อเช้านี่ ไปซื้อนำอันพ่อใหญ่ ซื้อปลาค่อกับปลาดุกกันล่ะ ปลาค่อกับแกงใส่กะหล่ำ
ปลา ปลาคนนี่ลูกบูอยู่นี่ด้วย
มีแต่แกงผักละ แกงปลาใส่กะหล่ำ ใส่ผักบัวแบบแซ่บเลยนี่
แกงปลาค่อใหญ่เด้อ
อืม คุณแม่ตักไว้ให้ เดี๋ยวเพิ่นใส่บักพริก เออ ใส่บักกอก
ดีด้วยของกินผิวบ่ได้
กินบ่ได้ ฮู้แล้วว่ากินบ่ได้ ลองแล้วเมื่อคืน แสบท้องจนฮ้อนเป็นไฟเบิดคืนเนาะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ
คุณยายกำลังจะตำ ปรุงพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ตำบักหุ่งเพิ่ม
จะเสียวของเรา
แล้วกล่องมันตำแล้วแล้ว ตำบักหุ่งเพิ่มครับ
เอาไม่สอง โอ้แบบน่ากินนะ
จ้ากินก็กินไม่ได้จ้า
ดูดอง
ดูดอกก็ยังมีคือเก่า
กินแล้วเมื่อคืน ล่องแล้วเมื่อคืนกินบ่ได้
อ่า
เสียบท้องไฟจนท้องจนว่าลุกเป็นไฟเนาะ
กินได้แต่อันสุกี้อันกินได้อยู่นั่นพี่เส้นนั่น
ห่อนค่ะ ปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลามึงตีละตีดำโอ้โหคือสิแซ่บคักเนาะ
ปูดองพี่น้อง
โอ้มึงเนี่ยละ
โซ่ปูดอง
ขอจำกับปูดองได้บ่
บ่ได้ของดองก็บ่ได้จ้า
ปูดองแบบมันเลย
กินได้เบิดเลยว่าได้กินบ่กินนั่นบักพริก กันมาใหม่
ปูดองไหมแซ่บอยู่
เดี๋ยวไปเลย
ไปกินกับปูมัน
อืม กระปูดองเอาไปตำให้นะตัวนี้
จำดันมันกันสิได้อยู่ตัว บ่เผ็ดคือบ่พริกดอก
มาแซ่บอ่ะ
นี่ดองไว้ทาเด่น สั่งเขา
เดี๋ยวมาเก็บ
แย่มาก เขาไปกลนมาให้
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเพิ่มพี่น้องใส่ปูดอง ใส่บักกอกแซ่บแซ่บ ใส่ปูดองจับปูดองมา เข้มบ่ เอาอัน
ผู้หนึ่งกินเปียงมาดูเลย
อืม
นี่ลุยมา
อืมแบบแซ่บแบบแซ่บแบบแซ่บ
กินดีเลย
ลืมจิ้มเขา
อืม อะไรไม่ได้
อืม จับไปเลย แกงปลาแบบว่าพริก
ว่ากินคนนั้นบ่
เออ
เจ้าอะ
น้องเมนูจ้ะ ตำบักหุ่ง ย่างปลาแกงปลา แต่ว่าข่อยกินได้แบบนี้เดี๋ยวมาใส่พริก แต่ว่าก็อร่อยอยู่นะ
ส่วนถ้าหุ่นเปิด เพลงไว้ละ
เปิดเล่นเปิดเล่นแม่แพ้เหรอลูก มวนบ่
อยู่นี่ไม่แย่ต่อนั่ง
โอ้
ก็เลยไทยก็เลยไปนั่งเอกมีแท้
นั่งปิ้งปลา
เห็นแต่ว่า
เก็บมันก็จะต้องไปเก็บภาพบรรยากาศ
มันเป็นคนเตอร์บอกเก็บมา
เอาว่ะ
เราไปกินปลาเมื่อนั้น
กูเจอบ่
ก็เตอร์ได้ไทยมา
โอ้แต่ว่ากูเจอเพิ่มกับอยู่เบื้องหลังสุดเด้อนี่
เอออยู่หลังเลย
น่ะ
คนถึงบ่ได้มาเตอร์เป็นคนไทยเหมือน
บ่
เราไปกินปลาบ่อย
ว่า YouTube นี่คือได้ไปกินปลาน้ำว่ะ เสียงกูเจอ
เสียบครับ จ้ะ
เอ้า
หอม
เพียงซั่น
ดมเบิ้งมันหอม
บอกว่าสิยกใส่หัวเลยว่ะ
โว้ย จะกินกับปูดองนี่
อย่ากินอย่ากินได้โอ้ยยามโอดโอยล่ะคือพอยามโอดโอยนะ
ขอจำคำหนึ่ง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 
เก็บได้แท้ดิ
คำเดียวคำเดียว
มันกินคำเดียวก็กินเบิดมันอิ่มโลดนั่นบอกให้ฟัง
จะตัดออกด้วย
บ่ตัดลงโลดแหละ
เอาสายตายให้รถสิรถ
บ่ตัดแท้ๆเพราะว่าโอดโอยนะเมื่อคืนกินแล้ว
อืม
เสียบท้องฮ้อนท้อง
คือโคตรเด็ดดิ
เออ มันยังสิคือสิกินนะ
มันเป็นอะไรไม่ของพี่ด้วยนะ
เอ้ยมันเป็นของดองบ่ได้บ่ได้ น้องใหม่บ่ได้
กินปลากันแล้วกันเนี่ย
แกงปลา วันนี้ไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับผมที่
แม่เราจะไป
เมวดีนะครับ
แล้วตอนเราจะไปสวดมนต์ข้ามปี
เฮ้าดิ
ถ้าเงินนอนข้ามปี
อยู่ไหน
มันมาเสีย
จะตอบไป
เขานอนข้ามปีปะ
บ้านห้องเนี่ย
เราเห็นบ่
วันนี้เราก็นอนข้ามปีนะครับ นอนต้อนรับปีใหม่
ข้ามปี กินเยอะแยะวะเนาะ มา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 
โอเคผม นะฮะแล้วเจอกันที่งานนะครับบรรยากาศให้ดูนะ